Good morning สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห เหมือนว่าเมื่อคืนนี้กราฟจะ test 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 นะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่า follow buy เหมือนกันนะคะ ก็จะได้อยู่นะสี่ซา5,000จุดนะคะ ถ้าเกิดว่าถือยาวเนาะแต่ถ้าถือสั้นๆ300 500จุดก็ได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา4,000จุดละ แล้วสำหรับตอนนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือกราฟไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังกลับมา retest ที่เดิมแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นต่อนั่นเองนะคะ ก็สำหรับโค้ดนะคะ ก็มองว่าเดี๋ยวกราฟจะขึ้นไปที่ 4,110 112 14 อะไรไปนู้นนะนะเหมือนเดิมนะคะ ในจุดที่เราคาดการไว้นะ 4,129 30 33 35 42 อันเนี้ยถึงอยู่แล้วนะคะกราฟจะขึ้นไปถึงอยู่แล้วก็ follow buy นะคะ follow buy สำหรับโค้ด follow buy นะคะขึ้นไปนู่นแหละ ระยะไกลที่กราฟจะขึ้นไปก็คือ 4,246 4,256 นะคะ แล้วก็ 4,281 4,288 4,308 นู่นน่ะนะคะ ที่กราฟจะขึ้นไปนะคะ อันนั้นคือเป้าหมายของเขาเนาะที่เขาจะขึ้นไป 4,300 อย่างที่ว่า แต่นะคะแต่ในการเดินทางนะคะในการเดินทางมันจะมีโครงสร้างเนาะมันจะมีโครงสร้างที่แบบว่าต้องใช้เวลาในการทำให้มันครบเนาะอันนี้อาจจะขึ้นไปที่ประมาณสัก 4,180 ประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็retest กลับมาใหม่นะคะ กลับมาใหม่รอบสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะเป็นรอบสุดท้าย final นะคะ final รอบสุดท้ายมันจะทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเขาจะขึ้นต่อหรือว่าจะพอแค่นี้แล้วก็เปลี่ยนทิศทางเพื่อที่จะลงลึกกว่าเดิมนะคะ อาจจะลงมาที่ 3,600 เลยด้วยซ้ำแต่นะคะ จุดสำคัญก็คือตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่จะทำให้เรารู้ว่าจะเบรกขึ้นหรือจะเบรกลงว่าตอนนี้เท่าที่เห็นโครงสร้างนะคะกราฟทำ contracting นะหรือ symmetrical triangle นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครได้รู้จักในเรื่องของ pattern เนี่ย ก็จะเข้าใจนะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็มาเรียนกันนะคะ มาเรียนฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะก็คือมาเรียนฟรีแถมได้กำไรกลับบ้านด้วยนะคะ ก็1 ทุ่มตรง ไม่ตรงซะทีเดียวเนาะ <laughs> นะก็1 ทุ่มกว่าๆค่ะ ไปจนถึง3 ทุ่มกว่าๆที่โค้ชจะอยู่กับทุกคนแล้วก็จะเทรดกับท่านแล้วก็ให้เหตุผลของท่านว่าทำไมกราฟถึงเดินทางแบบนี้ แล้วเดินทางแบบนี้แล้วกราฟจะไปไหนอะไรอย่างไงนะคะ มาดูเหตุผลของการเดินทางด้วยกันนะ1 ทุ่มกว่าๆมาเจอกันนะคะ ก็สำหรับโค้ช follow buy อยู่ดีนะ เพราะว่ามันต้องขึ้นไป มันต้องขึ้นไปถึงจุดที่ควรต้องขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ประมาณ180อะอย่างที่ว่านะคะ ถ้าไม่เหวี่ยงนะถ้าไม่เหวี่ยงแต่ถ้าเหวี่ยงก็หนักตามที่คาดนะคะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ142 45อะไรเงี้ยถึงอยู่แล้วนะคะ เบื้องต้นนะแล้วก็180ก็เป็นขั้นสุดละที่เขาจะไป take แล้วก็หลังจากนั้นก็รอดูว่าโครงสร้างหลังจากที่เขาไปชน trend line ใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะมีโครงสร้างยังไงสักโครงสร้างที่แบบว่าพอละฉันจะไปต่อละ หรือว่าโครงสร้างที่แบบว่าโอเคฉันอยากกลับโอเคแล้วเราก็ค่อยมาวางแผนกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับโค้ช follow by เหมือนเดิมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ